วนเท่าไหรนครับเดี๋ยวรอดูว่าจะไปยังไงไม่เจ็บก็คือถือว่าโอเคนะครับโรเบิร์ตให้มาเทียร์ทอนเทียร์ทอนเพื่อนขออยู่เทียร์ทอนให้มาช่องนี้ปีเตอร์ปีเตอร์ก้มหน้าปาดมาตรงกลางแล้วแต่ทังทีโรเบิร์ตยิงเรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้ยิงด้วยเซนต์เลยครับโยิงดีจริงครับ สุดยอดราเธอร์ครับนี่เป็นไงโรเบิร์ตปีเตอร์ปีเตอร์โรเบิร์ตครับแล้วก็ตีเสมอแล้วครับบุีรัมยูเนเตดครับลูกนี้ครับนักเตะใหม่ครับโรเบิร์ตซูครับครับดูจังหวะขึ้นเกมมาครับธีรทรเนี่ยรอเพื่อเติมแล้วป้ายมาลูกนี้อู่ลายพอดีเปครับแล้วหักกลับมาจับหนึ่งทีแล้วหักข้ออู้รอดขาวเสะเข้าไปครับ คนป้ายมาเนี่ยดูครับจังหวะหลุดมาครับปีเตอร์ย้อนมาโรเบิร์ตแตะหนึ่งทีแล้วหักข้อครับโอ้โหนี่คือคอนเน็กชันทางสายเลือดครับพี่ส่งให้น้องน้องส่งให้พี่ดูครับดูเขาจบครับโอ้โหเนี่ยครับสุดยอดครับสมกับสาพี่น้องของเราครับปีเตอร์โรเบิร์ตแล้วก็แม็กครับคุณไปเกี่ยวตอนไหนวะเนี่ยผมพี่ชายคนโตแม็กซซูครับอแล้วเขาคลอดผมมาเขารับไม่ได้เขาเลยหนีไปอยู่